สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงที่ดาวพระเกตย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ทาโร่จะทำนายออกมาว่าอย่างไร ดวงของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเกต จรย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ สองดาบ การคิดการตัดสินใจการใช้ในเรื่องของ Sixth Sense นะคะ แล้วก็ Justice Justice คือความจริง ความจริงความถูกต้อง The Fool การหลุดพ้น การเป็นอิสระ การเป็นตัวของตัวเอง The Magician การเริ่มต้น การเป็นผู้รู้ การศึกษา การร่ำเรียน การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ The Lover ความรักเข้ามา แล้วก็เจ็ดดาบ Nine of Swords อัศวินถือดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ ราชาถือถ้วย หนึ่งถ้วย ไพ่ขึ้นมาบอกถึงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณจะบังเกิดในเรื่องของความสำเร็จ การทะเยอทะยาน การฝ่าฟัน การต่อสู้ การวางแผน การดำเนินชีวิตของคุณก่อนหน้านี้ไม่ได้ง่าย เพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมา ในเรื่องของการฝ่าฟันเนาะ การบุกบ่า การฝ่าฟัน การลุย การพยายามของคุณ มันก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จ ถ้าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณ คุณพยายามเริ่มต้นอะไรบางอย่าง การตัดสินใจเริ่มต้น บางท่านเริ่มต้นในเรื่องของความรัก บางท่านเริ่มต้นกับธุรกิจใหม่ๆ หรือเป็นการร่ำเรียนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อจะต่อยอดในเรื่องของกิจการงานของคุณก็ได้ มันเป็นเรื่องของความเริ่ม เอ่อ เป็นเรื่องของการเริ่มต้นเนาะ Magician ก็คือคุณเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นคนที่มากประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนฉลาด เป็นคนตัดสินใจได้ได้ดีในระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ไหวพริบดี การพูด การเจรจาดูจะเป็นเรื่องของการถูกนิยมชมชอบ บางท่านก็แบบฝึกฝนเนาะกับ การร่ำเรียนฝึกฝนเพื่อให้ต่อยอดกับธุรกิจบางอย่างที่คุณอาจจะคาดหวังหรือกำลังที่จะลงมือทำหรือบางท่านอาจจะลงมือทำไปแล้วอาจจะแบบต่อยอดในเรื่องของการสมมุติว่าเป็นหมอดูก็ไปร่ำเรียนไปอ่านไปเขียนไปศึกษาให้ลึกให้รู้แจ้งแบบนั้นได้ก็เป็นจังหวะเวลาที่ความจริงนั้นปรากฏก็คือความจริงที่คุณได้เรียนรู้การมีประสบการณ์หรือการ ใช้ ในเรื่องของทักษะต่างๆเพราะคุณก็เชี่ยวชาญมาพอสมควรกับทักษะการเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ทักษะในเรื่องของการการดำรงชีวิตหรือการการทำงานของคุณที่มันมันเพาะบ่มความความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ความ ความฉลาดหรือไม่ก็ความเก่งในด้านต่างๆของการงานของคุณก็ตอนนี้ บางท่านอาจจะกำลังที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นโอกาสดีค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสที่เข้ามาในจังหวะนี้ได้ข่าวดีได้โอกาสดี ได้ รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างด้วยแล้วก็บางท่านถ้ามีในเรื่องของเอ่อการไปสมัครงานก็มีโอกาสถูกเรียกตัวถ้าใครมีในเรื่องของเอ่อการสู้คดีความการมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายช่วงนี้คุณจะ คุณจะเอาชนะได้หรือคุณจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหลุดพ้นจาก ข้อครหาต่างๆที่คุณไม่ได้กระทำเนาะก็เป็นเรื่องของการหลุดพ้นเป็นเรื่องของการหลุดจากอะไรที่มัน ที่มันเหนื่อยที่มันที่มันยากสำหรับคุณน่ะ ก็คุณอาจจะทำอะไรที่มันเกินกว่าหนึ่งอย่างในเรื่องของงานเนาะอาจจะเป็น งานเร่งงานด่วนงานที่รับปากคนอื่นไว้หรือเป็นงานที่ทำเพิ่มจากงานส่วนตัวเพื่อต่อยอดในเรื่องของการเงินที่จะเพิ่มเติมเข้ามา ก็มันเป็นเรื่องของการซุ่มทำเนาะเจ็ดดาบก็คือการซ่อนอะไรบางอย่างการซุ่มทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้ ใช้จินตนาการใช้ความคิด แล้วรู้สึกทำแล้วมันมีความสุขมันเป็นเรื่องของการปลดปล่อยปลดปล่อยไอเดียปลดปล่อยความคิดอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นเรื่องของการ มีความสุขกับการทำอะค่ะบางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็โฟกัสกับมันแล้วมันมีความสุขมันเป็นตัวของตัวเอง บางท่านก็อาจจะไปกระโดดไปทำในเรื่องของสื่อโซเชียลหรืองานที่สองที่คุณรู้สึกว่าอันนี้มันคือจิตวิญญาณภายในที่คุณอยากจะทำมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าทำแล้วมันมันมีความสุขมันแฮปปี้มากๆอืมมันเป็นเรื่องของโอกาสเนาะก็จะเป็นเรื่องของข่าวดีเนาะในบางท่านอาจจะไม่ได้ทำงานที่หมอหนิงบอกก็มีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ การเป็นอิสระการเป็นตัวของตัวเองแล้วทำให้รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข แล้วก็มีเรื่องของการต่อยอด การได้ข่าวดีอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้ใครที่รอคอยคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือรอคอยความชัดเจนในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะชัดเจนจะเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันแฮปปี้มันมีความสุข ถึงมันจะไม่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรในช่วงจังหวะนี้คุณรู้สึกว่ามันแฮปปี้มันมีความสุขเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีก หยุดพัก สเตรง เครดิต บางท่านถ้าจะทำสัญญาอะไรในช่วงนี้การเริ่มต้นธุรกิจใหม่การร่วมหุ้นลงทุนการมี เรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆมันเป็นเรื่องของการต่อยอดเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปเลยก็ได้มัน เป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะก็คุณจะได้ในเรื่องของเครดิตจะมีคนนับถือจะมีคนร่วมหุ้นลงทุนด้วยคุณจะ สามารถที่จะพัฒนาไปได้ ดีอะค่ะเพราะว่าคุณสามารถควบคุมได้สามารถที่จะทำธุรกิจให้มันโตได้คุณรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักที่จะลุยรู้จักที่จะใช้อำนาจเพราะมันเป็นตัวของตัวคุณนะคะ การเอาอยู่ทุกๆสถานการณ์เป็นทั้งด้านอ่อนหวานก็ได้ด้านนิ่มนวลก็ได้เป็นทั้งด้านของความแข็งแกร่งก็มี คุณรู้จักที่จะ ที่จะใช้ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ อ่อนล้างานยุ่งค่ะอาจจะมีงานงานที่จะต้องแบบ เยอะขึ้นภาระเยอะขึ้น แล้วก็งานต้องงานเร่งงานด่วนงานประจำก็ต้องทำงานนอกเหนือจากนั้นก็ต้องทำมีงานเข้ามาเยอะค่ะบางท่านอาจจะเป็นงานเก่าๆที่ต้องกลับไปแก้ไข แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโตเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของการได้ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางบ่อยหน่อยแล้วก็ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่เข้ามาไม่ว่าคุณจะโฟกัสกับอะไรเริ่มทำอะไรในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีหรือบางท่านก็เริ่มมาแล้วเพราะว่าดาวพระเกศย้ายตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบสามกันยายนก็บางท่านอาจจะเริ่มไปแล้วและช่วงนี้กำลังก่อเกิดในเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหรือเอ่อรับรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของการ มีความลับหรือเรื่องของ การทำอะไร ที่ ใช้ในเรื่องของทักษะ การเรียนรู้อะไรบางอย่างหรืออาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง มันเป็นงานที่สองที่ได้ทำเพิ่มก็ได้มันเป็นเรื่องของ จังหวะโอกาสเนาะที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้ปรับตัวเองเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะทำให้มันก้าวหน้าเติบโตได้ ก็เหมือนกับก้าวแรกของคุณเนาะได้ได้ลงมือทำได้เรียนรู้ได้พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆก็อาจจะมีช่วงที่มันเหนื่อยบ้างหนักบ้าง สบายใจบ้างมันก็สลับสลับกันไปเนาะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ การพักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้งานเหนื่อยแน่ๆค่ะอืม คุณจะได้สังคมที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ หรือไม่ก็เป็นจังหวะที่ การงานจะฟื้นตัว การงานจะดีขึ้น การตัดสินใจอะไรของคุณก็ช่วงนี้คุณจะตัดสินใจได้แม่นยำ เพราะว่าดาวพระเกตมากระตุ้น ให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำ แล้วดาวพระเกตเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่จะนำพาหรือ หรือดลบันดาลใจให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำ อืม ก็มีเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณจะทำได้อย่างดี ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกเมื่อดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนอริจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้อง ระวังอยู่หนึ่งอย่างก็คือจะมีคนทำอะไรลับหลังเบื้องหลัง คอยแทงข้างหลังคุณได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบขึ้นมาเนาะ คนที่ทำอะไรคิดร้ายคิดไม่ดี คอยหักหลังมาหลอกมาโกงก็ต้องระวังให้ดี เพราะคุณทำอะไรก็ต้อง มีสติทุกอย่างที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะว่า The Fool ก็คือความประมาท มันมีความประมาทเกิดขึ้นได้ในอนาคต ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เหมือนจะต้องมีข้อมูลเชิงลึก เพราะว่าคุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่มันปิดบังซ่อนเร้นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีก ว้าว การเฉลิมฉลอง เป็นเรื่องของความสำเร็จข่าวดี ใครที่ริเริ่มทำอะไรไป ช่วงนี้ดูจะเฮงจะปังนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ หรือในเรื่องของความรักอาจจะเฉลิมฉลองหมายถึงการแต่งงาน การ การได้เฉลิมฉลอง การไปงานแต่งงานผู้อื่นก็ได้ หรืออาจจะแต่งเองก็ได้ เป็นเรื่องของข่าวดีนะคะ ศักดิ์ศรีขึ้นมา คุณจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้น คุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะมีอำนาจของการเป็นผู้นำ บางท่านก็ เป็นอิสระ จากความกดดันอะไรบางอย่างนะคะ วิทยากร The Magician ขึ้นมาเนาะ ก็ความเก่งความสามารถของคุณมันจะเผย ให้คนอื่นได้เห็น หรือไม่ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นนะคะ ทำอะไรก็จะดูโดดเด่น คุณจะแสดงฝีมือออกมาได้ชัดเจน คนอื่นจะเห็นผลงานของคุณชัดเจนมากๆในจังหวะนี้ด้วย หมุนเวียน ฝันกลางวัน บางท่านอาจจะอยากทำอะไรที่คุณอยากทำมานานแล้วก็ได้ เป็นงานเก่าๆ เป็นโปรเจกต์เก่าๆ หรือนำโปรเจกต์อะไรที่มันพับกระดานไปแล้วกลับมาทำใหม่ หรือคุณจะ ได้เรียนรู้หรือได้ ได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของความตั้งใจของคุณ การโฟกัสอะไรบางอย่าง แล้วมันก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จ การ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นเรื่องของ การได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง The Sun ขึ้นมา อืม โอกาสนี้ทำให้คุณสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตน มีคนเห็นผลงาน บางท่านก็อาจจะผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ อืม ก็เป็นในเรื่องของโอกาสที่จะเป็นเรื่องของความสำเร็จข่าวดีของคุณด้วย กังวลใจขึ้นมา มันเป็นความคิดมากอะไรบางอย่างเนาะ ก็ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณสามารถที่จะเติบโตได้ เอ่อ การตัดสินใจอะไรของคุณขอให้คุณตัดสินใจอย่าง อย่างแน่วแน่ แล้วไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้อง ไม่ต้องวิตกกังวลเมื่อตัดสินใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ เพราะว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกล มันเป็นเรื่องของ การคิดทบทวนอะไรของคุณบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึก เอ่อ มัน มันผิดหวังหรือมันยึดติดกับความรู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่างเนาะที่มันอยู่ในจิตใจของคุณ อาจจะรู้สึกสูญเสียความรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานกับคนที่ทำร้ายก็ได้เนาะในบางท่านก็เหมือนให้คุณปล่อยวาง ให้คุณโฟกัสกับความฝันของตัวเองโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำแล้ว แล้ว เอ่อ พุ่งเป้าไปที่มัน คุณ คุณจะไปในจุดนั้นได้อย่าง อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ถ้าคุณจะไปยึดติดกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่มันพลาดไปแล้ว หรือที่มัน เอ่อ เป็น energy ด้านลบอะค่ะ อืม เหมือนให้คุณ เหมือนให้คุณ ก้าวหน้าต่อสิ่งที่เหมือนโฟกัสอะค่ะ โฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังทำหรือทำอยู่ ให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่า จะมีอะไรมาขัดขวาง เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดลบันดาลให้คุณมาเส้นทางนี้ มันก่อเกิดความสำเร็จแล้วก็คุณจะเติบโตได้ อืม ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ทำอย่างเต็มที่มีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของข่าวดีความสำเร็จที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นงานเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรอีกบ้าง เคลม สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาหรือคลื่นมรสุมที่มันถาโถมมาหาคุณ มันกำลังจะหมดไปเพราะว่าวันใหม่กำลังขึ้นมา พระอาทิตย์กำลังส่องแสง สิ่งที่มันเป็นความขมุกขมัว เป็นปัญหาต่างๆ มันกำลังจะจางหายไป ขอให้คุณ โฟกัสกับปัจจุบัน เพราะว่าสิ่งต่างๆ มันไม่อยู่กับเราจีรังยั่งยืนเนาะ ความทุกข์ก็เหมือนกัน มันมีได้มันก็หายได้ อืม ฟ้าใหม่วันใหม่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสใหม่กำลังเข้ามา ขอให้คุณโฟกัสกับมัน อย่าไปยึดติดกับวันเก่าๆ หรืออะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ possibility ความเป็นไปได้ มัน มันมีโอกาสที่คุณจะทำได้ อืม คุณจะ รู้ว่าคุณควรทำอะไร อืม คุณจะเหมือนกับมี sixth sense นะคะ อ่านสถานการณ์ได้ถูกต้องแม่นยำ คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ แล้วก็ เหมือนรู้ลึกรู้ซึ้งถึงอะไรบางอย่าง รู้ถึงคนก็ได้ คนที่เข้ามาในด้านดีด้านบวกด้านลบของคุณ แล้วก็คนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคุณ คุณจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของใครหลายๆคนนะคะ อืม แล้วก็เนี่ยหน้ากากขึ้นมาเลย คุณจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของใครที่เข้ามาหาคุณ ใครใส่หน้ากากคุณ เอ่อ คิด เหมือน เหมือน เหมือนเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณคัด ใครที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณเนาะ ใครที่เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก คนที่เอาเปรียบ คนที่คิดร้าย คุณจะรู้แล้วคุณจะรับมือได้ แล้วคุณจะ คุณจะใจดีกับตัวเองและรักตัวเองมากขึ้น listen คุณจะเป็นผู้ฟัง หรือไม่ก็เป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเอง ก็คือทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่อยากทำ ทำตามใจปรารถนาได้ แล้วก็ เหมือนคุณจะปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันยึดติดมานานเนาะ จักรวาลกำลังเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ ให้คุณได้เจอกับบททดสอบหนักๆแล้ว คุณจะได้รับกับ สิ่งดีๆหลังจากนั้น เหมือน เอ่อ เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมา ก่อนที่จะพระอาทิตย์จะขึ้นมา มันก็มีในเรื่องของมรสุม เอ่อ ฟ้าฝนต่างๆ ที่มันเป็น เรื่องของการเป็นบททดสอบให้กับคุณเนาะ ตอนนี้ แสงสว่างกำลังมา โอกาสกำลังมา คุณจะได้รับ โอกาสที่จะทำให้ตัวเองเติบโตก้าวหน้า แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ Served คุณจะได้รับ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก จะมีคนเข้ามารัก เพราะโดดเด่นในเรื่องของความรักเนาะ จะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณ ใครที่โสดก็มีโอกาสจะมีความรักเข้ามานะคะ เป็นโอกาสดีๆที่คุณจะได้สุขสมหวังในเรื่องของความรัก จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้ เป็นคนชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้ ที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสจะมีความรักเข้ามา หรือถ้า ในภาพรวมหลายๆคนก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามา เป็นโอกาสของการได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินการทอง กินดีอยู่ดี มีความอิ่มหนำสำราญ หรือการทำอะไรเต็มที่ของคุณมันก็ได้ในเรื่องของความเต็มที่ คุณจะได้เงินเต็มที่จากการลงมือทำอย่างเต็มที่ของคุณ หรือข่าวดีอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาให้คุณได้มีความสุข มีความแฮปปี้เกิดขึ้น จากการลงมือทำอะไรของคุณบางอย่าง ถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขเนาะ ไม่ต้องกังวลใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนกับ ไม่ต้องกลัวว่า สิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นด้านดีด้านลบ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเกิด ขอให้เราทำในเวลานี้ให้ดีที่สุด แล้วคุณก็ปล่อยวาง แล้วพรุ่งนี้มันก็วันใหม่แล้วเนาะ ก็ เป็นตัวของตัวเอง ในทุกๆวัน ทำสิ่งที่ดีที่สุด อย่าไปกังวลว่ามันจะถูกหรือผิด มันจะดีหรือไม่ดี ในเมื่อเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ว วันข้างหน้า หรืออดีตที่ผ่านมามันจะต้องดีแน่นอน แล้วอนาคตมันก็จะต้องส่งเสริมให้คุณดีแน่นอน ขอให้คิดถึงแค่ปัจจุบัน ทำให้เต็มที่แล้ว ทำให้ดีที่สุด ทุ่มเทให้ดีที่สุด เท่านั้นพอเนาะ บอกเหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องคิดมาก เมื่อมันจะเกิดมันต้องเกิด แล้วก็ใครที่แบบ เจอมรสุมหนักๆมาแล้ว มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ไม่ต้องคิดถึงมัน ทำทุกวันหรือ ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยววันข้างหน้าก็จะดีเอง อดีตมันก็จะดีไปด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าขอให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ใส่ใจกับตัวเองให้มากๆ อย่าใส่ใจกับคนรอบข้างให้มาก เหมือนให้คุณปิดหูปิดตา ใช้ ใช้ใจมองว่าคุณควรจะรับรู้อะไร ควรจะ ตัดอะไรออกไปจากชีวิต หรือควรจะมีความสุขแบบไหนที่คุณจะ ทำให้ชีวิตมีความสุขได้ ค่ะ เหมือนคุณไปรับรู้รับฟังอะไรมันเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณคิดมาก เครียด วิตกกังวล แล้วก็เอามาใส่ใจตัวเองเนาะ เหมือนให้คุณตัดตรงนั้นไป แล้วให้คุณรักตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองมีความสุขบ้าง แล้วก็ฟังตัวเองเยอะๆว่าต้องการอะไร ทำในสิ่งที่อยากทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ ทุกวันขอให้มันเป็นเวลาของคุณ เป็นความสุขของคุณ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแต่ละวัน มันก็จะเป็นเรื่องดีๆของคุณในวันถัดไปค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ